ต่อไปนะคะเป็นการนำเสนอข้อมูลในรูปแผนภูมิแท่งสำหรับการนำเสนอข้อมูลในรูปแผนภูมิแท่งนะคะ นักเรียนน่าจะได้เรียนตั้งแต่ประถมมาแล้วนะคะ ซึ่งแผนภูมิแท่งนะคะก็มีหลายลักษณะนะคะ เป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ แผนภูมิแท่งค่ะจะนิยมใช้ในการเปรียบเทียบข้อมูลกันนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่1นะคะ เป็นแผนภูมิแสดงจำนวนการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ ลักษณะแผนภูมินี้นะคะ มันจะเป็นแผนภูมิแท่งเชิงเดี่ยวค่ะ ก็จะเปรียบเทียบข้อมูลกันในแต่ละวัน ต่อไปตัวอย่างที่2นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างแผนภูมิแท่งแสดงเหรียญรางวัลที่ประเทศไทยได้รับจากการแข่งขันคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์โอลิมปิกนะคะ ก็จะเห็นว่ามันสามารถเปรียบเทียบข้อมูลได้มากกว่าในตัวอย่างที่1นะคะ ลักษณะนี้นะคะจะเรียกว่าแผนภูมิแท่งเชิงซ้อน ต่อไปนะคะ นอกจากแผนภูมิแท่ง2ลักษณะที่กล่าวมาแล้วนะคะ เรายังสามารถนำเสนอข้อมูลโดยใช้แผนภูมิแท่งที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลในแท่งเดียวกันได้นะคะ ซึ่งแผนภูมิลักษณะนี้จะเรียกว่าแผนภูมิแท่งเชิงประกอบค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่4นะคะ อันนี้เป็นแผนภูมิแสดงจำนวนสาขาธนาคารขนาดใหญ่ 5 อันดับแรก จำแนกตามสาขาต่างจังหวัดและสาขาในกรุงเทพ โดยข้อมูลถ้าเป็นแท่งสีเขียวนะคะ ก็จะเป็นสาขากรุงเทพมหานคร แล้วก็ถ้าเป็นแท่งสีฟ้านะคะ ก็จะเป็นสาขาต่างจังหวัด คำถามที่1นะคะ เขาถามว่าธนาคารที่มีสาขาในกรุงเทพมหานครมากที่สุดคือธนาคารอะไร และมีทั้งหมดกี่สาขา เขาถามในกรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นเราต้องดูสีเขียวนะคะ ธนาคารที่มีสาขามากที่สุดก็คืออันนี้ค่ะ กสิกรไทยนะคะ มี 146 สาขา ต่อไปข้อ2ค่ะ ธนาคารที่มีสาขาต่างจังหวัดมากที่สุดคือธนาคารอะไร และมีทั้งหมดกี่สาขา ต่างจังหวัดคือสีฟ้านะคะ เพราะฉะนั้นที่มากที่สุดนะคะคือนี้ค่ะ ก็คือธนาคารกรุงไทยนั่นเองค่ะ มีทั้งหมด 393 สาขาค่ะ ต่อไปเขาถามว่าธนาคารกรุงเทพมีสาขามากกว่าธนาคารกรุงศรีอยุธยาอยู่เท่าใด เขาถามทั้งหมดแปลว่าเราก็ต้องเอาทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดรวมกันนะคะสำหรับธนาคารกรุงเทพนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 492 สาขาค่ะ ส่วนธนาคารกรุงศรีอยุธยาก็จะมีทั้งหมด 363 สาขาค่ะ เพราะฉะนั้นธนาคาร กรุงเทพมีมากกว่าธนาคารกรุงศรีอยุธยาอยู่ 129 สาขา ต่อไปข้อ4นะคะ ธนาคารทั้ง 5 สาขา มีสาขาในกรุงเทพมหานครรวมกันทั้งหมดเท่าไหร่ก็เอาข้อมูลมาบวกกันนะคะในกรุงเทพ บวกกันให้หมดค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด 615 สาขาค่ะ ส่วนข้อ 5 ถามว่าธนาคารทั้ง 5 ธนาคารมีสาขาต่างจังหวัดรวมกันทั้งหมดเท่าใด เราก็จะเอาข้อมูลต่างจังหวัดก็คือสีฟ้าตรงนี้นะคะ มาบวกกันทั้งหมดนะคะ ก็จะได้คำตอบข้อ 5 ว่า 1,645 สาขาค่ะ ส่วนข้อที่ 6 นะคะ เขาถามว่าธนาคารทั้ง 5 แห่งมีสาขาในประเทศไทยรวมกันทั้งหมดเท่าใด ก็เอาข้อ 4 กับข้อ 5 มาบวกกันได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2,260 สาขาค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการนำเสนอข้อมูลในรูปกราฟเส้น เรานิยมใช้กราฟเส้นเพื่อแสดงการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลตามลำดับก่อนหลังของเวลาที่ข้อมูลนั้นๆเกิดขึ้น ทำให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับข้อมูลได้รวดเร็ว และช่วยให้เห็นแนวโน้มตลอดจนความสัมพันธ์ต่างๆ ระหว่างข้อมูล ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการพยากรณ์เกี่ยวกับข้อมูลนั้นได้อีกด้วยสำหรับด้านล่างนะคะจะเป็นตัวอย่างของกราฟเส้นนะคะ อันนี้เป็นกราฟเส้นแสดงราคาเฉลี่ยของน้ำมันดิบและน้ำมันสำเร็จรูปในปี 2548 ถึง 2556 นะคะ ต่อไปนะคะนี่เป็นตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่2นะคะกราฟเส้นแสดงปริมาณการส่งออกข้าวหอมมะลิไทยเป็นรายเดือนในพ.ศ. 2554 ถึงพ.ศ. 2557 จากกราฟนะคะจงตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะคำถามข้อที่1นะคะพ.ศ.ใดไทยส่งออกข้าวหอมมะลิเป็นปริมาณน้อยที่สุด ซึ่งดูจากข้อมูลนะคะจะเห็นว่าพ.ศ. 2554 ค่ะก็คือกราฟสีฟ้านะคะจะเห็นว่าไทยเนี่ยค่ะส่งออกข้าวหอมมะลินะคะน้อยที่สุด ต่อไปข้อ2ค่ะเขาถามว่าในเดือนมกราของปีใดไทยส่งออกข้าวหอมมะลิน้อยที่สุดต้องดูเทียบในเดือนมกราซึ่งจะเห็นว่าอันนี้นะคะน้อยที่สุดก็ไปดูนะคะสีแดงก็จะเป็นพ.ศ. 2555 ค่ะ ต่อไปข้อ3ค่ะในเดือนใดของพ.ศ. 2555 ไทยส่งออกข้าวหอมมะลิสูงที่สุดเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีอื่นๆเราก็ไปดูนะคะก็จะเห็นว่าพ.ศ. 2555 เป็นสีแดงนะคะก็จะมีเดือนกรกฎาค่ะนี่ค่ะเดือนสิงหา แล้วก็เดือนธันวานะคะที่พ.ศ. 2555 เนี่ยค่ะส่งออกมากที่สุด ต่อไปข้อที่4นะคะเขาบอกว่า ไทยส่งออกข้าวหอมมะลิเป็นปริมาณมากที่สุดในเดือนใดปีใดและเป็นปริมาณกี่ตันคำตอบนะคะก็คือเดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2556 ประมาณ 290,000 ตัน ต่อไปเป็นการนำเสนอข้อมูลในรูปแผนภูมิรูปวงกลมนะคะสำหรับการนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภูมิรูปวงกลมค่ะเป็นการนำเสนอข้อมูลที่ใช้พื้นที่ในรูปวงกลมนะคะแทนปริมาณข้อมูลทั้งหมดและแบ่งพื้นที่นะคะ จากจุดศูนย์กลางวงกลมออกเป็นส่วนย่อยๆตามลำดับของปริมาณข้อมูลที่นำเสนอค่ะ ซึ่งเราจะนิยมเขียนข้อมูลนะคะกำกับไว้โดยส่วนมากจะนิยมใช้เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างแผนภูมิแสดงร้อยละของรายจ่ายของครอบครัววงรัตนะในเวลา 1 เดือนนะคะ ซึ่งจากแผนภูมิวงกลมนะคะ ก็จะทำให้เราเห็นการเปรียบเทียบรายจ่ายของครอบครัววงรัตนะนะคะ ว่ามีรายจ่ายอย่างไรนะคะ ซึ่งเราสามารถเปรียบเทียบได้ง่ายมากว่าในรายจ่ายของครอบครัววงรัตนะนะคะ ก็จะเห็นว่ามีรายจ่ายเกี่ยวกับค่าอาหารมากที่สุดนะคะ แล้วก็น้อยที่สุดก็จะเป็นออมทรัพย์นะคะ ก็ดูจากข้อมูลปริมาณที่เขาให้มาจากแผนภูมิรูปวงกลมได้เลย ต่อไปตัวอย่างที่ 2 นะคะ คุณแม่สนใจในการผลิตเครื่องแกงเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือน เครื่องแกงส้มเป็นหนึ่งในเครื่องแกงที่คุณแม่ศึกษาและเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับความแตกต่างของส่วนผสมของเครื่องแกงส้ม จากสำรับต่างๆ ซึ่งพบว่ามีส่วนผสมที่สำคัญหลายอย่าง และสรุปข้อมูลเกี่ยวกับน้ำหนักและส่วนผสมต่างๆ ได้ดังนี้ แผนภูมิแสดงร้อยละของส่วนผสมของเครื่องแกงส้มนะคะ โดยจะมีเกลือนะคะ 8.6% พริกขี้หนูแห้ง 3.6% กระเทียม 7.4% หอมแดง 43.9% แล้วก็พริกเม็ดใหญ่ 36.5% ค่ะ จากแผนภูมิรูปวงกลมนี้นะคะ จงตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ ส่วนผสมที่มากที่สุดในการทำเครื่องแกงส้มคืออะไร คำตอบก็คือหอมแดงค่ะ ข้อที่ 2 ส่วนผสมที่น้อยที่สุดในการทำเครื่องแกงส้มคืออะไรนะคะ ก็คือพริกขี้หนูแห้งค่ะ ข้อ 3 นะคะ เขาถามว่าถ้าใช้หอมแดงและกระเทียมรวมกัน 1 กิโลกรัม จะมีหอมแดงและกระเทียมอย่างละกี่กรัม จากแผนภูมินะคะ หอมแดงและกระเทียมรวมกันนะคะ ก็คือเอา 43.9 บวกกับ 7.4 ค่ะ ก็จะได้ 51.3% ซึ่งข้อมูลนะคะ เราจะเอาไปใช้ในการเทียบสัดส่วนเพื่อหาหอมแดงค่ะ ก็จะได้ว่าหอมแดงส่วนด้วย 1,000 1,000 ในที่นี้ก็คือ 1 กิโลกรัมนะคะ เปลี่ยนหน่วยให้เป็นกรัม ก็จะได้เป็น 1,000 กรัมนั่นเอง หอมแดงส่วน 1,000 เท่ากับ 43.9 ส่วนด้วย 51.3 โดยข้อมูลด้านบนนะคะ ครูจะใช้หอมแดงในการเทียบ ส่วนข้อมูลด้านล่างนะคะ ครูจะใช้หอมแดงบวกกระเทียมค่ะ จากนั้นแก้สัดส่วนนะคะ ก็จะได้หอมแดงเท่ากับ 43.9 ส่วนด้วย 51.3 คูณ 1,000 ก็จะได้ประมาณ 855.75 กรัมค่ะ ดังนั้นจะมีหอมแดง 855.75 กรัม และมีกระเทียมก็จะเอาทั้งหมดนะคะ ก็คือ 1,000 ลบออกด้วย 855.75 จะได้กระเทียมประมาณ 144.25 กรัมนั่นเองค่ะ ส่วนข้อ 4 นะคะเขาถามว่าหากในส่วนผสมใช้พริกขี้หนูแห้ง 108 กรัม ควรเติมเกลือประมาณกี่ช้อนชา โดยเกลือ 1 ช้อนชาหนักประมาณ 5 กรัม จากแผนภูมินะคะ อัตราส่วนของเกลือต่อพริกขี้หนูแห้งเป็น 8.6 ต่อ 3.6 เราก็จะเทียบสัดส่วนเหมือนเดิมค่ะว่าจะได้ว่าเกลือส่วนด้วย 108 เท่ากับ 8.6 ส่วนด้วย 3.6 โดยข้อมูลด้านบนนะคะ ใช้เกลือในการเทียบค่ะ ส่วนข้อมูลด้านล่างนะคะ ครูก็จะใช้พริกขี้หนูแห้งในการเทียบค่ะ แก้สัดส่วนนะคะ ก็จะได้เกลือเท่ากับ 8.6 ส่วนด้วย 3.6 คูณ 108 นะคะ ก็จะเท่ากับ 258 กรัมค่ะ ดังนั้นควรเติมเกลือประมาณ เขาถามเป็นช้อนชา ดังนั้นนักเรียนก็ต้องเอา 258 กรัมนะคะ หารด้วย 5 จะได้ประมาณ 52 ช้อน